จะมีเป็น
แล้วคนแก่ๆล่ะถ่ายไหม
เดี๋ยวก็เย็น พักก่อน
ท่องเที่ยวเป็นยังไง
ครับผมก็วันนี้นะครับ ผมนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดพังงานะครับก็ในส่วนของสมาคมท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของททท.ในส่วนของจังหวัดพังงาแล้วก็วันนี้ได้มีการนำสื่อนำกลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันวันนี้ก็เท่าที่ทราบสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่นะครับมียอดจองมาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนนะครับก็ซึ่งจริงๆแล้วจังหวัดพังงาหรือในส่วนของตัวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันเนี่ยจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่ว่าเขาจำกัดอยู่ประมาณ สามพัน กว่าก็มาเกินครึ่งนะฮะวันนี้ก็ค่อนข้างคึกคักค่อนข้างคึกครื้นวันแรกนะครับก็คือนักท่องเที่ยวเข้ามาก็หลากหลายบริษัทเดินทางมาจากทุกๆที่เพื่อที่จะเดินทางมาชมความสวยงามของเกาะสิมิลันครับผม
นักท่องเที่ยวนี่ส่วนใหญ่เป็นชาติอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปคนไทยเอเชียครับแล้วก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือหรือ กลุ่มที่เป็น คนไทยเข้ามามีส่วน ครับผม
ส่วนใน ในเรื่องของผู้ประกอบการ พวกเรืออะไรเนี่ยความปลอดภัยเป็นไง
ครับ ก็ในส่วนของผู้ประกอบการนะครับตอนนี้ก็ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดพังงาประสานกับทางกรมเจ้าท่าหรือแม้กระทั่งอุทยานมีการฝึกอบรมเรื่องของการเช็คอุปกรณ์เรื่องของการตรวจเรือเรื่องของการที่จะเน้นย้ำนักท่องเที่ยวให้ใส่เสื้อชูชีพหรือแม้กระทั่งเรื่องของคำนึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการที่จะจุดดำน้ำหรือแม้กระทั่งจุดบริเวณต่างๆเนี่ยฮะเรามีมาตรการซึ่งผู้ประกอบการที่อยู่ในภายใต้ของซิมิลันหรือเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีแล้วก็มีความพร้อมในการที่จะบริการนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีครับผม
อุ้ย โอ้ยมันมาเล่นกับเรือเลยใช่ไหม โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ